ฮัลโหล เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูพูดกับมึงตรงได้ป่าวะ กูว่าพวกมึงเกินไปละ จริงๆ ไม่ไม่ไม่คือ มึงจะทำแบบนี้ไม่ได้ คือมึงทำแบบเนี้ยใครก็จะเล่นกับมึงวะเอากูถามมึงหน่อย มึงตบหมดเลย มึงไล่ตบครบเลยอะเปิดมามึงตบแชมป์ เอฟ เอ ก่อนแล้ว สามศูนย์ คาบ้าน สักพักมึงไปตบแชมป์บุนเดส สี่ศูนย์ อย่างเงี้ย แล้วมึงไปตบแชมป์ยุโรป สองศูนย์ ล่าสุดมึงตบแชมป์พรีเมียร์ลีก สองศูนย์ มึงตบทุกแชมป์เลยอะเหลือแชมป์เดียวมึงยังไม่ได้ตบลูกชิ้นแชมป์มั้งกูว่า มึงเกินไปเพื่อน ใครจะเล่นกับมึงมึงทำตัวอย่างเงี้ย มันไม่น่าคบเข้าใจป่ะวันหลังมึงหัดแบบผ่อนผ่อนบ้างแบบเฮ้ยผ่อนผ่อนหน่อยว่ะอยากมีเพื่อนคบ ไม่ได้ไปยืนโดดเดี่ยวยืนอยู่เงี้ย ยืนตะเบะอยู่เงี้ย ยืนอยู่สูงสูงสองลีกเงี้ย มึงบ้าเหรอ ไม่มีใครเล่นด้วยเข้าใจเปล่า เออ อย่าเก่งให้มันมาก กูตึงไม่ไหวแล้วเนี่ย และนี่คือ สี่ ประเด็นหลังเกมลิเวอร์พูลเอาชนะแมนซิตี้ได้สองประตูต่อศูนย์รั้งจ่าฝูงนำห่าง เก้า แต้มนะครับ ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่ช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
หมึกกรุบหม่าล่าซันสุหมึกกรุบบุกปรุงรสหม่าล่าเจ้าแรกของประเทศไทย snack ที่กินเดี่ยวก็ได้ กินคู่กับเครื่องดื่มก็ยิ่งอร่อย ไขมันต่ำ ราคา ยี่สิบห้า บาท มี สอง รสชาติ รสหม่าล่าดั้งเดิม และรสหม่าล่าเผ็ดไฟลุก หาซื้อมารับประทานคู่กับการเชียร์ฟุตบอลได้แล้ววันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา อร่อยง่ายสไตล์ไทยๆกับรสชาติใหม่ รสข้าวมันไก่อร่อยแบบ ทู in วัน เมื่อทานตัวขนมอย่างเดียวก็จะได้รสชาติของข้าวมันไก่ต้ม หอมกลิ่นน้ำซุป ขิงและเต้าเจี้ยวถ้าได้ทานคู่กับน้ำจิ้มของไก่ย่าง จะได้รสชาติของข้าวมันไก่ทอด อร่อยลงตัวเข้ากันสุดๆข้าวมันไก่รองท้องสักสองแล้วคุณจะติดใจ หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งออนไลน์ผ่านทาง Shopee Lazada และ TikTok Shop
เปิดคลิปไปแบบตึงๆ เอาจริงๆ ก็แทบจะไม่มีมุกแล้วนะครับ เล่นมุกซ้ำกับคลิปเล็กคลิปสั้นที่ลงไปด้วยใครที่ได้ดูคลิปสั้นก็อย่าลืมไปคอมเมนต์กันแล้วกันนะฮะ หรือว่าไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ ใครอยากแชร์แบบคลิปสั้น เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะครับ ประเด็นแรกสุดเลยครับ เหนือกว่าแมนซิตี้ครับ เกมของแมนซิตี้วันนี้ครับ อาร์เนอร์จาก สิบเอ็ด ตัวจริงเป็นเคลเฮอร์นะครับ ผู้รักษาประตูแนวรับเป็นเทรนต์ โกเมสได้รับโอกาสแทนโกนาเต้นะครับ แล้วก็เป็นฟูจิลฟันไดส่วนร็อบโบครับเล่นทางด้านซ้ายด้านกลางมีกาเฟนแบชแมกกาและโซโบครับนารุเป็นซาร่ากักโปและมิดิอาร์ตลงเล่นเป็น false nine นะครับ เริ่มเกมมานะครับลิเวอร์พูลก็เดินหน้าบุกเข้าใส่แมนซิตี้แบบโคตรจะดุดันเลยครับลิเวอร์พูลบุกกดใส่ซิตี้เป็นพายุเลยจนซิตี้เนี่ยโงหัวไม่ขึ้นนะครับเป็นภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นมากนักนะครับจริงๆก็มีโอกาสได้ลุ้นจากลูกโขกของเฟอร์จิลฟันไดด้วยนะครับซึ่งก็ไปชนเสาจนกระทั่งนาทีที่ สิบสองครับลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูขึ้นนำเมื่อเป็นเทรนต์เนี่ยวางบอลยาวตัดแนวหลังให้ซาร่าหลุดไปครับแล้วก็เปิดให้กักโปชาร์จจ่อๆซาร่าเนี่ยหักกลับเข้ามาแล้วก็เปิดให้กักโปชาร์จเข้าไป ลิเวอร์พูลนำ หนึ่งศูนย์ นะครับหลังจากนั้นครับก็เป็นลิเวอร์พูลที่บุกเข้ามาใส่เรื่อยๆครับแต่ก็มีจังหวะผ่อนให้แมนซิตี้ได้ครองบอลบ้างแต่สุดท้ายลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ประตูเพิ่มทั้งที่เหนือกว่าใน สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่ขาดไปมันคือประตูที่สองเท่านั้นนอกจากนั้นเนี่ยรูปเกมเรากินได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยครับเริ่มครึ่งหลังกลายเป็นว่าซิตี้กลับมาได้ครับลิเวอร์พูลต้องกลับไปตั้งรับแล้วก็อาศัยการโต้กลับเพื่อทำลายเกมของซิตี้นะครับเนื่องจากว่าซิตี้เองเนี่ยก็ไม่มีกองกลางตัวรับขนาดแท้ที่จะมาชะลอเกมบุกของลิเวอร์พูลนะครับการแก้เกมของเป๊ปเนี่ยคือทำให้ซิตี้นั้นครองบอลได้มากขึ้นต่อบอลแล้วก็บุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลได้มากขึ้นนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องชมแนวรับลิเวอร์พูลว่ายืนกันดีมากๆทำให้ซิตี้เนี่ยเจาะเข้ามาไม่ได้เลยครับลิเวอร์พูลเองก็เน้นตัดบอลแล้วก็ใส่จังหวะสวนกลับอย่างที่ผมบอกไปนะครับจนกระทั่งมีจังหวะหนึ่งครับเป็นจังหวะหลุดเดี่ยวของซาร่าที่น่าเสียดายมากๆซาร่าหลุดเดี่ยวครับแต่ว่ายิงออกไปแบบช็อกแฟนบอลมากๆสุดท้ายครับนาทีที่เจ็ดสิบแปดลิเวอร์พูล press ใส่แนวรับซิตี้ก่อนที่ดีอาร์จะฉกบอลได้ไปแตะหนีออเตกาแล้วก็โดนรวบเป็นจุดโทษซาร่าลุกขึ้นมาสังหารไม่พลาดครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ สองศูนย์ และเป็นประตูปิดกล่องลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์ ทิ้งห่างแมนซิตี้ สิบเอ็ด แต้มและทิ้งห่างอันดับสองอย่างอาร์เซนอลไป เก้า แต้มนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าปีนี้ผมพูดเลยว่าลุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับก็เดี๋ยวไปวัดกับอาร์เซนอลวัดกับเชลซีอีกนะฮะก็ยังวางใจไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจะเป็นแชมป์นะแต่แค่บอกว่าลุ้นแชมป์นะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยผมพูดมาเสมอว่าเราเนี่ยลุ้นเอ่อ top four แต่พอเป็นแบบนี้แล้วเราจะไม่ลุ้นแชมป์ก็ไม่ได้แล้วล่ะครับผลงานดีขนาดนี้เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องบอกก่อนว่าเออมันก็ต้องลุ้นน่ะมันนำเก้าแต้มจะมาบอกว่าเหนียมเหนียมไอไอไม่ให้ลุ้นก็ไม่ใช่แต่ผมไม่ได้พูดนะว่าปีนี้ลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์ผมไม่เคยพูดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นรบกวนคนที่ชอบ cap ชอบตัดเนี่ยตัดให้ครบๆด้วยคนจะได้ไม่เข้าใจผิดนะครับเอาประเด็นที่สองครับแผนการของอาร์เนอร์ครับการเล่นกับแมนซิตี้ของเป๊ปในวันนี้เนี่ยนะครับอาร์เนอร์จัดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในเกมครับคือถ้าจะให้พูดก็คือผมว่านี่เป็นไม่กี่เกมในซีซั่นนี้ที่อาร์เนอร์น่าจะตัดสินใจให้ลูกทีมเนี่ยบทขยี้เข้าใส่คู่แข่งมากขนาดนี้ตั้งแต่ครึ่งแรกอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าลิเวอร์พูลอาร์เนอร์เนี่ยมักจะเล่นครึ่งแรกแบบดูเชิงคู่ต่อสู้ครับแล้วก็ค่อยไประเบิดตุ้มตามในครึ่งเวลาหลังมันเป็นแบบนี้มาแทบจะตลอดเลยนะครับแต่ว่ามันกลับไม่ใช่ในเกมนี้กับแมนซิตี้อาร์เนอร์เนี่ยจัดการให้ลูกทีมระเบิดความฮอตออกมาตั้งแต่นกหวีดเริ่มต้นเลยครับลิเวอร์พูลพยายามที่จะขยโยกเข้าใส่แล้วก็ด้วยความที่พวกเขากำลังมั่นใจในผลงานของตัวเองนะครับแล้วมาเจอกับนักเตะของซิตี้ที่โรยรามากๆกับการที่ไม่ชนะมาหกเกมติดมันส่งผลให้เห็นถึง mentality ส่งผลให้เห็น character ของนักเตะชัดเจนว่านักเตะฝั่งไหนดูกระหายนักเตะฝั่งไหนดูท้อถอยนะครับยี่สิบนาทีแรกลิเวอร์พูลเล่นงานใส่จนเราสามารถพูดได้เลยว่าเอาคลาสเลยใน ยี่สิบ นาทีแรกเราสามารถกดซิตี้ได้แบบสบายๆแดนกลางซิตี้ที่ไม่มีโรดี้นั้นไม่สามารถสร้างสรรค์เกมอะไรได้เลยแม้แต่นิดเดียวคือถึงขนาดว่าจบครึ่งเวลาแรกมีโอกาสยิงครั้งเดียวมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแม้ว่าเป๊ปเองเนี่ยจะพยายามถอยแบร์นาโดลงไปยืนต่ำแต่ก็ไม่ได้สามารถช่วยอะไรได้นะครับเพราะลูอิสกับกุนโดกันก็โดนกลางของเราเนี่ยจับตายอยู่เหมือนกันส่วนโซบสลาเองเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจังหวะ create เกมรุกอาจจะไม่ยอดเยี่ยมแต่ว่าเรื่องของพลังงานในแดนกลางเนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆเป็นหนึ่งคนที่วิ่งเป็นม้าดีดเลยแล้วก็ทำให้แดนกลางเราได้เปรียบนะครับ tackle เอาชนะแดนกลางซิตี้ได้ทั้งหมดกราเฟนแบร์กเองครับพลิกบอลแล้วพลิกบอลอีกพลิกทีก็มีพื้นที่ทีครับเล่นงานกลางซิตี้แบบสู้ไม่ได้เลย แม็กกาก็ยังคงคุณภาพคับแก้วเหมือนเดิมคุมจังหวะคุมความลื่นไหลของเกมทำได้ดีจริงๆในขณะที่แนวรุกของซิตี้วันนี้ครับโฟเดนก็หายไปจากเกมมาทิอุส นูเนสที่ไม่ใช่ปีกธรรมชาติก็ไม่ได้ผ่านเทรนต์เลยสักนิดเดียวนะครับส่วนฮาแลนด์ก็โดนเก็บใส่กระเป๋ากลับบ้านทั้งเกมเลยครับโดยฮาแลนด์นั้นโดนบอลเพียงแค่สิบหกครั้งเท่านั้นตลอดเก้าสิบนาทีคือเมื่อคุณเป็นกองหน้าที่คมมากเนี่ยแต่บอลมันไม่ไปถึงคุณนะคุณไม่ได้สามารถสัมผัสบอลได้แล้วคุณจะทำอะไรได้ถูกไหมครับก็ต้องชื่นชมเกมรับวันนี้ที่ยืนแพ็กกันแน่นดีมากๆทุกคนยืนกันเป็นระเบียบสุดๆเลยนะครับจนในครึ่งหลังเนี่ยที่ซิตี้ก็เริ่มครองบอลได้ดีกว่าก็ถือว่าจังหวะนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีช่องให้ซิตี้จ่ายบอลเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษเลยด้วยซ้ำนะครับคือมันก็กลายเป็นว่าอ่ะมันก็เข้ามาสิเข้ามาสิจ่ายบอลไปก็ติดพอติดเสร็จปุ๊บเราก็ตัดบอลแล้วก็สวนกลับนี่เป็น game plan ที่อาร์เนอร์ใส่เอาไว้ในครึ่งเวลาหลังแน่ๆนะครับผมว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งที่อาร์เนอร์นั้นพัฒนาทีมขึ้นมาอย่างชัดเจนจากยุคของคล็อปนั่นคือการทำงานในเกมรับที่มีความละเอียดและเมียดละไมมากขึ้นซึ่งเขาทำมันได้ดีจริงๆต้องให้เครดิตอาร์เนอร์สล็อตมากๆเลยนะครับเอาประเด็นที่สามครับต่อสัญญาพวกเขาทีแน่นอนนะครับว่าตอนนี้ปัญหาของลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ผลงานในสนามครับแต่ว่าเป็นเรื่องของนอกสนามที่ตอนนี้สัญญาของสามตัวหลักอย่างเทรนต์ฟานไดและซาร่าเนี่ยยังไม่มีความคืบหน้าใดๆออกมาเลยนะครับแม้ว่าในเกมวันนี้เนี่ยจะเป็นการเจอกันกับแมนซิตี้แต่ผลงานของทั้งสามคนก็แสดงให้เห็นว่าเราควรเก็บพวกเขาไว้กับทีมต่อไปให้ได้เพราะการจะไปหานักเตะแบบฟานไดเทรนต์ซาร่าก็ไม่รู้ว่าเราจะได้นักเตะที่มีผลงานดีระดับนี้ได้จากไหนนะครับรวมถึงยังต้องมาแบกรับความเสี่ยงที่ว่าจะเข้าระบบกับทีมได้อีกไหมอีกด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ผลงานของทั้งสามคนเนี่ยมีผลต่อเกมนี้อย่างชัดเจนเลยครับเทรนต์วันนี้เล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยมนะครับเอาชนะนุนเนสแบบเด็ดขาดแล้วก็สามารถเอาโดกูอยู่บ้างในบางจังหวะคือจังหวะโดกับโดกูเนี่ยยังไงก็ต้องซ้อนอยู่แล้วครับโดกูไวมากครับแล้วก็เทรนต์เองเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นเรื่องเกมรับแต่สิ่งที่เห็นคือเทรนต์ก็พยายามอย่างมากในการเล่นเกมรับนะครับนอกจากนั้นนะครับประตูที่ทีมขึ้นนำเนี่ยก็มาจากเทรนต์นี่แหละครับที่อาศัยจังหวะวางบอลยาวให้ซาร่าหลุดไปหักเข้ามาเปิดให้กักโปซึ่งมันเป็นเรื่องของ vision ในการจ่ายบอลครับที่แบดลี่อาจจะยังไม่มีแล้วคุณก็อาจจะหา vision แบบนี้จากแบ็คคนอื่นๆไม่ได้อีกแล้วด้วยซ้ำไปส่วนฟานไดในวัยสามสิบสองปีครับก็ต้องใช้คำว่าด้วยวัยสามสิบสองปีแต่ว่าสามารถเอาชนะกองหน้าวัยกลัดมันอย่างฮาแลนด์ได้แบบสบายๆแบบนี้คือมันก็บ่งบอกถึงศักยภาพของฟานไดนะครับฟานไดเข้าปะทะได้อย่างแข็งแกร่งครับคุมเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมมีโอกาสลุ้นจากลูกโขกของเขาด้วยและนี่คือสถิติของฟานไดในเกมนี้ครับจ่ายบอลสำเร็จ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายสามครั้งบล็อกสองครั้งเคลียร์บอลเจ็ดครั้งดักตัดบอลสามครั้งเอาบอลกลับมาครองได้หนึ่งครั้งดวลกลางอากาศชนะสามจากสี่ครั้งนี่คือฟอร์มของฟานไดในวัยสามสิบสองปีนะครับคนสุดท้ายครับโมซาลาห์ผลงานในวันนี้หนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ครับส่วนผลงานในสิบสามเกมลีกที่ลงเล่นสิบเอ็ดประตูกับเจ็ดแอสซิสต์ใช้คำว่าเป็นผู้นำทุกอย่างทั้งประตูและแอสซิสต์ของสโมสรครับผมว่าแค่นี้ก็น่าจะบอกได้แล้วนะครับว่าบังโมนั้นสำคัญขนาดไหนวันนี้อาจจะมีพลาดหมูหกไปบ้างนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเวลาที่เราต้องการซาร่าเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับสถิติวันนี้จ่ายบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับยิงหนึ่งประตูแอสซิสต์หนึ่งสร้างสรรค์โอกาสสำคัญหนึ่งครั้งเลี้ยงบอลผ่านหนึ่งครั้งครอสบอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาบอลกลับมาครองได้สี่ครั้งสามคนมีผลงานที่ดีมากๆในเกมนี้นะครับเป็นนักเตะที่สำคัญแล้วก็เป็นนักเตะที่เล่นได้ดีในเกมใหญ่ถ้าเราต่อสัญญาพวกเขาทั้งสามคนได้ลิเวอร์พูลจะ perfect ทั้งในและนอกสนามแน่นอนแต่เดี๋ยวก่อนครับหลังจบเกมมีคำสัมภาษณ์ที่น่าสนใจ มากๆหนึ่งคำนะครับซาร่าครับถูกถามว่าเอ๊เรื่องของสัญญาจะมีผลต่อผลงานของเขาหรือเปล่าซาร่าบอกว่าแน่นอนว่ามันก็อยู่ในหัวของผมแหละผมคิดว่านี่อาจจะเป็นเกมสุดท้ายของผมกับแมนซิตี้ที่แอนฟิลด์ดังนั้นผมเลยพยายามจะสนุกกับมันให้มากที่สุดบรรยากาศจากแฟนบอลมันน่าเหลือเชื่อมากผมกำลังสนุกกับทุกวินาทีที่เหลืออยู่ที่นี่ผมหวังว่าเราจะคว้าแชมป์ลีกและมารอดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ แม่พูดจาเหมือนกับโบกมือ bye bye แล้วนะฮะพูดจาเป็นลางขนาดนี้นะฮะอ้อนวอนขอสัญญาใหม่ขนาดนี้นะฮะ เอฟ เอส จี ริชาร์ดฮิลมึงรออะไรกันอยู่ฮะให้ให้เขาไปเถอะอย่าคิดเยอะเออ ปะโธ่ มึงหาคนมาแทนได้ไหมล่ะฟอร์มขนาดเนี้ยคือมันมีแหละแต่มึงก็เอาหน่อยสิวะยอมหน่อยวะกูว่ากูขอแล้ววะนะครับเอาประเด็นสุดท้ายครับอย่างที่ผมลั่นวาจาไว้ถ้าชนะซิตี้ได้ผมจะพูดคำนี้และผมพูดอีกครั้งครับลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์เต็มตัวซีซั่นนี้ครับในที่สุดเวลานี้ก็มาถึงนะครับก็ต้องบอกว่าผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะพูดคำว่าลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบเต็มตัวหลังจากที่ตอนนี้เนี่ยเรานำห่างซิตี้ไปสิบเอ็ดคะแนนและหนีห่างอาร์เซนอลอันดับสองถึงเก้าคะแนนนะครับก็เรียกว่าผ่านมาหนึ่งส่วนสามของเกมพรีเมียร์ลีกทั้งหมดแล้วนะครับก็คือสิบสามเกมแน่นอนว่าคนที่ควรได้รับเครดิตในผลงานระดับนี้เนี่ยก็คืออาร์เนอ สล็อตกุนซือผู้ที่พาลิเวอร์พูลบินสูงในขณะนี้ทั้งๆที่ในตอนแรกเนี่ยก็แทบจะไม่มีใครเชื่อเลยนะครับว่าสล็อตจะทำได้ผมเองก็ไม่ได้เชื่อเหมือนกันนะครับยังงงด้วยซ้ำว่ามึงเป็นใครวะเนี่ยนี่คืออาโหน่งนี่หว่าอ่าแต่วันนี้อาโหน่งที่เธอล้อมันล่อเธอแล้วนะล่อพวกเราด้วยแล้วก็ทำให้เราหลงรักเขามากขึ้นมากขึ้นทุกวันกับความละเอียดละเมียดละไมในการเซตแท็กติกของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับสิบนัดอันตรายที่ใครๆก็มองว่าอาร์เนอร์จะไม่รอดครับมาวันนี้ผ่านมาแล้วสิบเกมที่ว่าลิเวอร์พูลชนะเก้าเกมเสมอแค่เกมเดียวนั่นคือเสมอกับอาร์เซนอลเก็บคลีนชีทได้ห้านัดและถลุงประตูคู่แข่งไปยี่สิบสามประตูตลอดสิบนัดที่ผ่านมาผมเชื่อว่าอาร์เนอร์นั้นพิสูจน์ตัวเองโดยไม่ต้องพูดเป็นคำพูดเลยนะครับเพราะผลงานมันเป็นที่ประจักษ์มากๆเลยทีเดียวแผนการที่หลากหลายปรับไปตามคู่แข่งที่เจอรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาในเกมเกมรับที่ยกระดับมาเป็นระดับท็อปของโลกและแนวรุกที่สามารถพึ่งพาได้นอกจากนั้นครับก็สามารถ management เรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บที่อาจจะไม่ได้ส่งผลมากมายนักครับอาร์เนอร์สามารถยกระดับผลงานของบรรดาตัวสำรองได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้ตัวสำรองนั้นขึ้นมาแทนที่ตัวจริงได้แบบไม่มีข้อกังขาถ้าไม่ชื่นชมอาร์เนอร์เราจะชื่นชมใครถูกไหมครับหลังจากนี้ครับจะมีเกมใหญ่กับนิวคาสเซิลแล้วก็เอเวอร์ตันซึ่งจะเป็นบทพิสูจน์ที่อาร์เนอร์ยังคงต้องทำงานหนักต่อไปนะครับไม่ใช่แค่ผ่านเกมซิตี้ไปแล้วแปลว่าเราจะเป็นแชมป์ซะที่ไหนเพราะฤดูกาลนี้มันยังไม่จบลงอาร์เนอร์และลูกทีมยังคงต้องทำงานหนักต่อไปแน่นอนนะครับหลังจบเกมกับซิตี้ครับอาร์เนอร์ให้สัมภาษณ์ถึงผลงานของตัวเองไว้ว่าแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้คิดเหมือนกันนะว่าทีมของเราจะมีผลงานดีขนาดนี้หลังจากที่คล็อปจากเราไปแต่เรายังต้องเจอกับทีมอย่างอาร์เซนอลแมนซิตี้เชลซีผมเฝ้าดูพวกเขาแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวพวกเขาจะกลับมาได้แน่ฤดูกาลนี้มันยังอีกยาวไกลมากๆอาร์เนอร์ยังคง stay humble นะครับเหมือนที่ฮาแลนด์เคยบอกใครสักคนเอาไว้อาร์เนอร์ก็ยัง stay humble คือถ่อมตัวอยู่ตลอดเวลานะครับอาร์เนอร์บอกว่าฤดูกาลนี้อีกยาวไกลตอนนี้เราเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์เต็มตัวก็จริงมันมาไกลกว่าที่เราคิดแต่ว่าเรื่องราวหลังจากนี้ เราที่เป็นคู่คุมชะตาชีวิตตัวเองจะขีดเขียนมันด้วยผลงานในสนาม ถ้ารักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ได้ สิ่งที่เราคาดหวังก็คงมาถึงในไม่ช้า แต่ถ้าเกิดสะดุดขึ้นมาแล้วกลับมาไม่ได้ ก็อาจจะมีผ้าป่าคว่ำได้เหมือนหลากหลายฤดูกาลที่เราผ่านๆกันมาทำใจให้ร่มๆ แล้วพูดออกมาดังๆว่าปีนี้เราจะลุ้นแชมป์ไปด้วยกันนะครับ แฟนหงส์ทุกคน วันนี้เกมเองไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้เกมเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ